โควิดนี่หว่า
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
เอาละครับผู้ชมขอสวัสดีด้วยนะครับผม EXRAZER และนี่ก็อยู่เกม Santhai New Legend นะ วันนี้เราก็จะมาลงเหมืองคิตตันกันนะครับผม ตอนนี้ของเราก็อยู่ที่ เมืองเกาะล้างนะมาผมมาอยู่ที่ประตูกันแล้ว โอเคครับจัดไปนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้ามาในป่าดงดิบหรือเปล่านะ อ๋ออันนี้เป็นป่าดิบบนเกาะนะ อัพเดินไปอีกสักหน่อยก็จะเจอเหมืองนะ ได้ยินเสียงลิงด้วยวะ มีควาย นี่ นี่ จัดการหมีนะฮะ หมีควายก็เอาไว้ฟาร์มเลเวลอย่างดีเลยนะเพราะว่าเลเวลมันสูง เลเวลมันใกล้เคียงของเราว่า ไปครับเข้าเมืองกันนะครับ เราจะไปจัดการโกเลมนะฮะ วันนี้ผมจะพาจัดการโกเลมสัก5ตัวนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะ จัดการลิงก่อน นี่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  นี่นี่นี่ นี่ โอ้โหมีควาย นี่ เป็นไงเรียบร้อย เอากบ <laughs> ไม่ใช่กบหรอกมันคางคก ไปครับ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงถ้ำแล้ว ลิงมันกวนตีนวะ เดี๋ยวนะขอหิวสักหน่อยกินน้ำผึ้งไป นี่เรามาถึงถ้ำคิตตันแล้วนะฮะเราจะมาจัดการโกเลมสัก5ตัวครับมาโกเลมก็เลเวลสัก90ได้เพราะว่ามันเลเวลกับเท่ากันกับเรานะดูคิตตันนะ ดู โคตรสวยเลย นี่โกเลมเลเวล90โอเคครับเรามี skill นี่ เอ้ย bug ติด bug <laughs> เราจัดการไปแล้ว2ตัวนะ นี่ เอ้ยเราจัดการได้ยังไง เยี่ยม นะ โคตรไปอ่ะเราขี้เกียจขุด ขี้เกียจขุดคิตตันเราก็ ใช้ในการฆ่าได้นะฮะ เฮ้ยถอยออกมาก่อนเฮ้ย ปุ๊บปุ๊บ อัพเลเวล <laughs> นี่ ถอยก่อนถอยก่อนเดี๋ยวขอฮิวก่อนขอฮิว มะเขือเทศมะเขือเทศ กินไป น้ำผึ้งน้ำผึ้ง เออ เอามีกล้วย โอ้เราได้ผึกคิตันมา14อะไรเหรอ แล้วมีทองคำด้วย นี่ นี่นี่นี่ เออ โกเลมแล้วก็มีทั้งแร่หินธรรมดาโอ้โห มีโกเลมยักษ์ตาสีแดงโอ้โหถอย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  ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ฮิวก่อน ขอเวลาฮิว กินเห็ดไป ไอ้เรามาจัดการโกเลมยักษ์เปิด skill หนึ่ง สวยๆเลย นะครับ ไอ้ เป็นไง level up โคตรไวเลย นี่ โอ้โหฆ่าโกเลมเพลินๆเลย โอ้ค้างคาวเวล14เลยอย่างนี้ ไอ้ระเบิดระเบิดไป ฝัดโลด้าไอ้ระเบิดระเบิดแฝงสักหน่อย ถอย เฮ้ยมันมึนแล้วมันมึนแล้วนี่ นี่ ก็มาดิครับก็มาดิ บาย เฮ้ย level up รัวๆ แล้วเดียวเวล93แล้วไปแล้ว up ความว่องไว ให้เป็นสัก100นะเราถึงจะได้ ในการซื้ออาวุธนะ นี่ระเบิดปาระเบิดครับปาแฟดไป ฟัดโลด้านี่เอาถอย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 นี่นี่ มาเลยครับก็มาเลย เนี่ยตรงฟาร์มเลเวลชั้นดีเลยนะ <laughs> เฮ้ยเราจะฟาร์มโอเคภารกิจฟาร์ม ขึ้น100เลเวลนะขึ้นเลเวล100ไปครับ เราต้องเติมพลัง ตอนนี้เลเวลของเราก็93แล้วนะครับอีก7เลเวลนะ ไปครับนี่นี่นี่ นี่ฟันเอาฟันเอานี่เปิด skill หนึ่งเป็น skill บ้าคลั่งนะ มันจะโจมตีแรงแล้วก็ ตีไวขึ้นนะครับนี่นี่ นี่นี่ ฟันโลด้าถอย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  <laughs> ค้างคาวเลเวลสูงนะเนี่ยอยู่เนี่ย ถอยครับถอย ไม่ โดนระเบิดไปซะ ถอยถอย ก็มาดิก็มาดิ ถอยไปตั้งหลักก่อน นี่มาครับมา เลเวล95แล้ว ไง คลิปนี้สั้นๆสั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ โหโกเลมยักษ์โกเลมยักษ์ กระเด็นไปกระเด็นไป ถอยไปถอยไปโกเลมยักษ์เฮ้ยมันมึนมันมึน มาฮะ มา โอ้ เดี๋ยวรอ skill หนึ่ง โอ้โห อัพทีละ6เลย ไอ้ มาดิ มาดิ เฮ้ย ถอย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  <laughs> SP เราไม่พอแล้ว กิน มา skill หนึ่งพร้อมใช้งาน อ๋อ skill หนึ่งยังไม่พร้อมนี่หว่า เออ เรารอ skill หนึ่งนะ เราถึงจะโหด มา skill หนึ่ง มา skill หนึ่งพร้อมแล้ว ไอ้ มาดิ มาดิ เอาดิ เอาดิ <laughs> เวลาใช้ skill เหมือนติด bug เลยวะ เอาไม่ออกมาแล้วเหรอ ตีเลเวล ความว่องไว99แล้ว สู้ golem นะ เออ นี่ เอ้ย มันมึนไม่ใช่เหรอทำไมมันตีเราได้วะ ว้าว level up ครับเลเวล97แล้ว ไง ฟาร์มเลเวลไม่ยากนะเกมนี้ แต่ก็ต้องใช้เวลา ใช้เวลาหนักเหมือนกันนะ ไม่ได้เล่นง่ายๆ เอ้ย ถอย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  SP เราจะหมดแล้ว SP เราจะหมด นี่ หากินเห็ดไป เลเวล97แล้วไม่กลัวแล้ว โอ้โห SP เราก็ลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาครับ skill หนึ่งพร้อม ไปไอ้ ไม่กลัวไม่กลัว ออกมาสิออกมาสิ โอ้โหโอ้โหติด bug มันติด bug เลยมันติด bug เลย ก็มาดิครับก็มาดิ98แล้วเลเวล98แล้ว เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยหัวปีช้างเฮ้ย อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ย เออถอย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  โอ้ถอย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  ฮิวครับ <laughs> มาครับเราจัดการหัวปีช้าง หัวปีช้างมันอยู่นี่นี่เรียบร้อยหัวปีช้าง เออเออ เอา ตรงนี้มันมีทางเข้าไปนะ มา เรามาดูว่าเราจะได้สู้กับอะไรนะ เอาเฮ้ยโอ้โหโหลดนานมาก อ้าวเฮ้ยโอ้ เรามาถึงนี่ได้ไงเนี่ย เราสวยไหมนะ พวกเรามาช่วยแล้วนะ สู้มัน เอาพวกเราบุกจัดไปแล้วสู้กับอะไรเนี่ย <laughs> หาของอัพเลเวลโอ้โห ไปครับ let's go นี่อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าสู้กับอะไรนะ อะไรครับเนี่ยอ๋อ เนี่ยคนมาแล้วเนี่ย ไปครับ let's go เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะ เอ้ยโควิดนี่หว่า เฮ้ย สู้เลยนะโควิดไป เฮ้ยติดพิษติดพิษติดพิษ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เดี๋ยวเรารอ skill หนึ่งให้พร้อมนะ เราสู้กับโคโรนาไวรัสนะฮะ นี่ กระเด็นออกไปกระเด็นออกไป นี่ โอ้โห นี่มันบอสตัวพ่อนะ นี่ นี่ ตึ๊บ <laughs> ถอยฮะถอยถอย รอ skill หนึ่งนะฮะ อ้าวแล้วพวกทหารไปไหนหมดเนี่ย อ้าวลงมาดี สวัสดีครับเป็นไงเออรู้แล้วรู้แล้ว ลงมาช่วยลูกน้องก่อนเนี่ย รอ skill หนึ่งครับรอ skill หนึ่ง โอ้โหเดี๋ยวเราปล่อยเชฟเจสู้ไปนะกับพวกทหารนะ แต่รู้สึกว่าจะเห็นแค่เชฟเจ นี่ เอ้ย ถอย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 ใจเย็นใจเย็น skill หนึ่งยังไม่พร้อม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มาฮะ skill หนึ่งพร้อมแล้วอีมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ โควิดตัวพ่อเออ เออเรียบร้อย เราจัดการมันได้แล้วยากลำบากจริงๆนะเนี่ยหวังว่าคงไม่มีอะไรแล้วนะ เป็นไง unlock achievement จัดการโควิด <laughs> เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวขายของเชฟเจก่อน รู้สึกว่า item จะเต็ม อ่ะ ขายหินไป เฮ้ย นี่เราชนะแล้วแค่นี้เองเหรอ ง่ายไปไหมเนี่ย ขายถ่านหิน แล้วก็แร่ทองคำก็เก็บไว้ครับ เนาะ เดินสำรวจ level up มีอะไรอีกไหมนะเรามาเดินสำรวจถ้ำโควิดนะ นี่ golem golem โอ้โห golem level 120อ่ะ เอาดี ทหารมาสู้ดิ เออเยี่ยม โอ้โห golem level 120ถอยก่อนถอยก่อน ฮิวนะ ฮิวไป ที่จริงเราซื้ออาหารกับเชฟเจได้นะแต่ว่าเชฟเจต่อสู้อยู่ รอก่อนรอก่อน สัตว์โลด้า อือ อืม เออเอออืม จะระเบิดแล้วตอนนี้ โอ้โหเจ็บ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 เออ level up อ่ะ สติปัญญา90แล้ว นี่ นี่ มาสิครับมาสิครับ นี่นี่ คนเยอะคนเยอะย่อมชนะ โอ้โห item เต็ม กระเป๋าเต็มกระเป๋าเต็ม ขายยาพิษไป โอ้ผึกคริสตัลโห30,000เลยเหรอ แร่แดงน่าไม่ได้ใช้ ก็ไม่น่าจะได้ใช้ นะ โอเคดอกไม้ ขายดอกไม้ให้หมดแล้วเราจะไปซื้อ อาวุธกับพ่อมดนะ นี่โกเลมโอ้โหเฮ้ย กระเด็นไป มาครับไปครับต่อไปอ้าวหมดแล้วเหรอมีแค่นี้เอง โอ้ แร่เยอะแยะเลย โอ้ทานเยอะมาก <laughs> ข้าไม่มีอะไรให้เจ้าทำหรอกโอเคครับอ่ะเราสู้บอสโควิดได้แล้วนะครับตอนนี้ พื้นที่ตรงนี้ก็เป็นของเราแล้วนะเกาะร้างเป็นของเราทั้งหมดแล้วอ่ะผมลืมบอกไปที่ถ้ำช้างผมได้ไปสู้กับบอส ที่มันชื่อว่าอนาเปเป้อะไรนี่แหละนะ ผมก็ชนะมาแล้วเพราะว่ามันตัวเลเวล100นะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไง ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเรารีบออกไปก่อน พอหมดอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู หน้าตาของบอสอนาเปเป้นะ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าถ้ำช้างแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู บอส ร้านบอสในถ้ำช้างนะ เดี๋ยวพวกช้างเราก็ยังไม่สนใจมัน เราจะพาไปดูบอส ในถ้ำช้างนั่นเองนะ เนี่ย Let's go รอบนี้ quest ของเราภารกิจที่เราทำเองก็ผ่าน ถือว่าผ่านนะครับอ่ะเราขึ้นมาที่เลเวล100ก็ถือว่าผ่าน นี่ตรงนี้ประตูตรงนี้มันจะเหมือนทางเข้าของถ้ำโกเลมเมื่อกี้นั่นแหละ นี่ตัวนี้ก็คือลาดบอสนะ เนี่ยมันอยู่ไหนแล้วNPC ตัวนี้ นะ นี่แหละตัวนี้มันจะโดนคำสาปนะ มันโดนคำสาปแล้ว ให้เราสู้นะตัวนี้มันอยู่ที่เลเวล100เราก็ชนะมาแล้วนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้อัดคลิปมานะครับ โอเคครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้หรือคลิปไหนก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
But that's alright. Hush.